สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ พี่ๆประจำ channel หนูเล็กรถมือสองคัดรถสวยคุณภาพเกรดเอทุกท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วค่ะที่นี่บริษัทเพชรยนต์นะคะ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก ค่ะ วันนี้นะคะแน่นอนเลยเจอกับหนูเล็กต้องเจอรถสวยๆอีกแน่นอนนะคะ ที่สำคัญวันนี้ได้รถที่สวยราคาย่อมเยาผ่อนเบาๆสบายกระเป๋าด้วยค่ะ ก่อนชมคลิปนะคะ กดไลค์กดแชร์ subscribe ให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูเล็กด้วยนะ มาเริ่มกันที่ตัวรถเกิดเลยนะคะ ในส่วนของตัวรถวันนี้ที่จะนำเสนอเป็นเจ้า Mazda สอง หนึ่งจุดสาม High Connect ค่ะ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะคะ ได้เป็นตัวซีดานสีขาวสวยๆ แบบนี้ไปเลยค่ะ ราคาเสนอขายเพียง สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท มาพร้อมกับเลขไมล์แค่ หกหมื่น กว่าโลเท่านั้น รถบ้านออกห้างใช้งานมือเดียว ป้ายทะเบียนเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็นป้ายกรุงเทพให้นะคะ คันนี้จัดไฟแนนซ์ถ้ามีเครดิตจัดได้เลยฟรีดาวน์ค่างวดอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ค่ะ รายได้ขอสัก หนึ่งหมื่น ขึ้นไปนะคะ เช่าซื้อคนเดียวได้เลย ในส่วนของตัวรถคันนี้นะคะ มีการปรับสภาพมาให้เรียบร้อยพร้อมใช้งานเลยค่ะ ตัวรถได้เป็นสีขาว ไฟหน้าได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์สวยๆ แบบนี้ไปนะคะ ตัดหมอกมีมาให้แล้วเรียบร้อยด้วย มาพร้อมกับกระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียม ตกแต่งกันชนด้านหน้าค่ะ เป็นลายเคปลา เดี๋ยวเราต้องมีการสปาตัวรถให้อีกทีนึงมากันที่ตัวยางนะคะ คันนี้จะได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะคะ ยางกู๊ดเยียร์ ตัวยางเนี่ยดอกยางยังลึกนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ ซีรีส์ยาง หนึ่งแปดห้าทับห้าห้า อาร์ ทับหกห้า อาร์ สิบห้า นะคะ ตัวล้อแม็กเนี่ยไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ เป็นล้อแม็กสี่รูร้อยสีเทาเข้มๆแบบนี้เลย ช่วงล่างไม่มีสนิม ตัวโช้คไม่เคยถูกถอดเปลี่ยนค่ะ ไม่มีประวัติพลิกคว่ำชนหนักน้ำท่วมกับสีหรือกอไม้มาอย่างแน่นอนนะคะ ตัวรถสีเดิมนะคะ แล้วก็เรียบเนียนทั้งคัน ติดฟิล์มติดคิ้วกันสาดมาให้เรียบร้อย มือเปิดได้เป็น keyless พร้อมกับตัวกันรอยที่ติดตั้งมาให้แล้วด้วยค่ะ ภายในเขาก็จะให้ความคุมโทนสีดำตัดสีแดงนะคะ แผงประตูนะคะ ก็จะมีกระจกที่ปรับออโต้ได้ฝั่งคนขับเนาะ แล้วก็ในส่วนของมือเปิดเนี่ยได้เป็นโครเมียมทั้งอันเลย มาดูกันในส่วนของตัวหัวน็อตตัวรถบ้างค่ะ เสา A นะคะ หัวน็อตไม่มีรอยหมุนขันไขสีเดิมเนียนบางมากๆค่ะนะ ตรงนี้สครับคงสครับเพจก็คืออยู่ครบชัดเจน หัวน็อตฝั่งเสา B ไม่มีรอยหมุนนะคะ เติมลมยางไนโตรเจนนะคันนี้นะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยเขาจะให้เป็นเบาะหนังนะคะ ซึ่งตัวเบาะหนังเนี่ยก็จะเดินแถบสีแดงแบบนี้ เจ้าของเดิมน่าจะมีการเปลี่ยนมาให้นะคะสำหรับตัวเบาะหนังนะคะ พวงมาลัยค่ะได้เป็น multifunction ทั้งสองฝั่ง ปุ่ม push start หน้าจอ touch screen นะคะ พร้อมกับตัว Air Auto เกียร์ออโต้นะคะ มีโหมดสปอร์ตแล้วก็มีตัวควบคุมนะคะ ข้างๆแขนแบบนี้ด้วยค่ะ ข้างๆกับลำตัวเราจะได้ไม่ต้องเอื้อมมือไปนะคะ ตัวเบรกได้เป็นแบบก้านยกนะคะ นี่สวยงามมากหลังคาสีเบจไม่มีรอยยันเจิมสะอาดสะอ้านน่าใช้งานค่ะ มากันต่อนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะ ตัวเบาะก็ยังสภาพสวยใหม่มากๆค่ะริ้วรอยการใช้งานน้อยมากเลย หัวหมอนมีมาให้ สาม ตำแหน่งนะคะ เบาะตึงเปี้ยเลยด้านหลังเหมือนไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่นะคะ สภาพมากริบกริบแบบนี้เลยพี่ๆขาแล้วตัวด้านหลังเนี่ยเขาก็สามารถนั่งได้ สาม ท่านนะคะ เป็นรถ ห้า ที่นั่งได้สบายๆ headroom เหลือๆนะคะ legroom ก็ด้วยความที่หนูเล็กขยับเบาะมาด้านหลังนะคะ มันก็เลยจะดู แคบสักนิดหนึ่งนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเรานั่งใช้งานปกติอะค่ะไม่ได้ขยับมาขนาดนี้นะคะ ถือว่าอยู่ในตัวรถที่กำลังดีนะคะ พอๆกับรถ Toyota Vios แล้วก็พอๆกันกับเจ้า เอ ที เลยนะคะ ในส่วนของตัวด้านหลังนะคะ ด้านหลังนี่เขาก็ให้สเกิร์ตมาให้รอบคันเลย แล้วก็ตัวไฟท้ายเนี่ยได้เป็นไฟท้าย แอล อี ดี เซ็นเซอร์ติดมาให้แล้วค่ะ สอง จุดพร้อมกับกล้องมองหลังที่ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ สวยใหม่ครบน่าใช้จริงๆค่ะคันนี้นะคะ น่าใช้จริงๆ แล้วราคานี่คือบอกเลยว่าจับต้องได้มากๆค่ะ มากันในราคาแบบมิตรภาพราคาน่ารักมากๆเลยนะคะ ด้วยตัวเครื่อง Skyactiv G เนี่ยนวัตกรรมใหม่ของเขานะคะสำหรับเจ้าตัว Mazda เดี๋ยวหนูเล็กพาไปชมในส่วนของ ฝากระโปรงกัน มาต่อกันนะคะในส่วนสุดท้ายนะก็คือส่วนห้องเครื่องนั่นเองค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ตัวเครื่องอย่างที่เรียนแจ้งเลยนะว่าได้เป็นตัวเครื่อง หนึ่งพันสามร้อย ซีซี นะคะ เครื่อง Mazda Skyactiv G นะคะ เทคโนโลยีก็คือขั้นสูงสุดเลย เป็นเครื่อง สี่ สูบด้วยนะคะ เห็นเล็กๆแบบนี้ได้เป็นเครื่อง สี่ สูบไปวิ่งได้สูงสุดที่ เก้าสิบสาม แรงม้ากันเลยทีเดียว เครื่องเบนซินล้วนนะคะ เป็นระบบเชื้อเพลิงเบนซินล้วนนะคะเติม น้ำมันเนี่ยสามารถเติมได้ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะคะ อี สองศูนย์ เติมได้หมดเลยนะ ในส่วนของตัวโครงสร้างรถนะคะ เบ้าโช้คค่ะ ไม่มีสนิมนะคะ ฝั่งนี้นะคะ จุด คิว ซี เห็นชัดเจนแบบนี้เลย หัวน็อตฝั่งซ้ายไม่มีรอยหมุนขันไข ขาโคมไฟไม่มีแตกหัก ไม่มีรอยร้าวนะคะ คานหน้าไม่มีรอยชนหนัก ไม่มียุบรอยดึงนะคะ หรือจะเป็นขาโคมไฟด้านขวานะคะ ไม่แตกหักเช่นกัน ไม่มีรอยร้าวเลย หัวน็อตไม่มีรอยหมุน ไม่มีรอยขยับค่ะ เบ้าโช้คไม่มีสนิมนะคะ คิว ซี เห็นชัดเจนมาแบบนี้ แบตเตอรี่ถ้าถึงรอบเปลี่ยนนะคะ เดี๋ยวหนูเล็กเปลี่ยนให้นะคะ เดี๋ยวขอเช็ค ซี ซี แบตถ้าถึงรอบเล็กเปลี่ยนให้เลย เอ้ย ขอไทย อันนี้เพิ่งจะเปลี่ยนแบตเตอรี่เอง งั้นไม่ได้เปลี่ยนแล้วนะคะ ลูกค้าขา คันนี้เพิ่งเปลี่ยนแบตเตอรี่มาหมาดๆเลยค่ะ แล้วก็ในส่วนของตัวภาษีพรบเราเปลี่ยนให้ใหม่ดูแลให้แน่นอนนะคะ ในเรื่องของของเหลวนะคะ น้ำมันคงน้ำมันเครื่องเปลี่ยนให้นะคะ นี่ฝาเดิมนะคะ เห็นโลโก้มาด้าอยู่เดิมๆชัดๆแบบนี้เลย ฝาแท้เดิมโรงงานนะคะ เม็ดอาร์คเห็นชัดเจนค่ะพี่ๆ ตัวรถบอกเลยว่าน่าใช้จริงๆนะคะ ด้วยความที่เขาให้ออปชั่นมาเยอะนะคะ นี่หัวน็อตฝั่งนี้นะ ฝาแท้เดิมนะคะ เขาให้ออปชั่นมาเยอะนะคะ แล้วก็ราคาอย่างที่บอกเลยว่าจับต้องได้มากๆค่ะ ราคาแค่เพียง สามแส นหนึ่งหมื่นเก้าพัน เท่านั้นเองนะคะ จัดเรทฟรีดาวน์ผ่อนอยู่แค่ประมาณ ห้าพัน กว่าบาท ใครที่หารถออปชั่นเยอะๆนะคะ ดีไซน์ดูทันสมัยนะคะ คล้ายรถยุโรปเลย แล้วก็เรทผ่อนเบาๆนะคะ ลูกค้าขาคันนี้น่าจะเป็นตัวเลือกอีกตัวเลือกหนึ่งเลยที่น่าสนใจนะคะสำหรับวันนี้ก็ตัวรถที่มาแนะนำกันนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะพี่ๆได้รถปีใหม่ไม่น้อยน่าใช้ออปชั่นเต็มนะคะ คันนี้สนใจสามารถติดต่อหาหนูเล็กได้เลย เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม สาม แปด เก้า สอง แปด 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 นะคะ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ก็ได้หรือจะโทรเข้ามาก็ได้ค่ะ รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านเลยที่ติดตามชมจนจบคลิป ครั้งหน้ามีรถสวยๆมาให้ชมอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ